สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเราสองคนนะคะ พี่นิดและฉันในรายการพลังงานดีๆค่ะวันนี้เราจะมานำเสนออะไรในรายการกันคะพี่นิด
ค่ะ พลังงานดีๆค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะก็เข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะคะอากาศบ้านเราก็ร้อนมากจริงๆค่ะน้องฉัน
ใช่ค่ะ
ทำให้เรามีการใช้เครื่องปรับอากาศกันเยอะขึ้นนะคะแล้วก็สิ้นเปลืองพลังงานกันเยอะขึ้นค่ะแล้วแถมยังค่าไฟนะคะเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะงั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการล้างแอร์กันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดีค่ะก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนการล้างแอร์กันนะคะขอบอกข้อดีของการล้างแอร์ก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ข้อดีของการล้างแอร์เป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของแอร์ค่ะยืดอายุการใช้งานของแอร์นะคะแล้วก็เป็นการช่วยลดแบคทีเรียขจัดสิ่งสกปรกนะคะที่เป็นตัวเชื้อโรคอันตรายกับร่างกายของเรานะคะแล้วก็ช่วยในการขจัดกลิ่นอับนะคะและที่สำคัญที่สุดนะคะพี่นิดประหยัดค่าไฟค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ อืมจริงด้วยนะคะอย่างที่น้องฉันบอกไปนะคะนอกจากเรื่องประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วนะคะที่เราจะคิดถึงเป็นอันดับแรกนะคะที่จริงแล้วยังมีส่วนสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสุขภาพอนามัยค่ะอย่างที่น้องฉันบอกนะคะกำจัดเชื้อโรคนะคะเชื้อแบคทีเรียอย่างนี้นะคะกำจัดกลิ่นอับนะคะเรื่องสุขภาพอนามัยก็สำคัญนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วสำหรับการล้างแอร์ในวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการล้างแอร์นะคะขอต้อนรับคุณณรงค์ผู้อยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะก่อนที่เราจะมาเริ่มเกี่ยวกับการล้างแอร์กันนะคะเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ในการล้างแอร์นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะไขควงตรวจสอบไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ ปั๊มน้ำแรงดันสูงค่ะ
สายฉีดน้ำค่ะ
ปืนฉีดน้ำค่ะ
หัวฉีดน้ำนะคะ
ผ้าใบล้างแอร์ค่ะ หรือว่าเราเรียกกันว่าผ้าใบงวงช้างนะคะ
ค่ะไขควงแฉกค่ะ
ประแจปากตายค่ะ
blower ค่ะ
ถุงพลาสติกค่ะ อันนี้เรามีไว้สำหรับไว้คลุมนะคะ ป้องกันในส่วนที่ไม่ต้องการให้โดนน้ำค่ะ
ค่ะสองอย่างสุดท้ายนะคะถังรองน้ำทิ้งแล้วก็ผ้าเช็ดทำความสะอาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ เราก็รู้ถึงอุปกรณ์ที่จะใช้ในการล้างแอร์กันแล้วนะคะ
ค่ะ
งั้นต่อไปเรามาเรียนรู้ถึงขั้นตอนการล้างแอร์กันเลยค่ะ
ค่ะอันดับแรกนะคะ เราทำการตรวจสอบการทำงานของแอร์นะคะ
อืม
ดูว่าแอร์เย็นไหม
ค่ะ
บานสวิงทำงานปกติไหม ลมเย็นปกติไหม แล้วก็มีเสียงดังผิดปกติไหมนะคะ
ค่ะ ดูว่าแอร์ยังทำงานปกติอยู่ไหมนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ต่อมาก็ทำการปิดเบรกเกอร์ของเครื่องปรับอากาศค่ะ เราก็ต้องเช็คนะคะว่าไม่ให้มีกระแสไฟเข้าไปที่เครื่องปรับอากาศของเรานะคะ แล้วก็ใช้ไขควงวัดไฟค่ะ
ค่ะ
วัดไปที่เครื่องปรับอากาศค่ะ
ว่ามีกระแสไฟอยู่ไหมนะคะหลังจากเราปิดเบรกเกอร์แล้วใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์ไอ้ตัวเครื่องไขควงวัดไฟเนี่ยคะเราต้องทำยังไงอะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะทำยังไงดีคะคุณณรงค์
ต้องบอกว่าอุปกรณ์ไขควงวัดไฟฟ้าเนี่ยเป็นอุปกรณ์สำคัญเราไม่มีไม่ได้ ปัจจุบันราคาก็ไม่แพงราคาประมาณ 30 บาทต่ออันนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน
โอ้ก็30 บาทเองนะคะก็ไม่แพงนะคะ
ใช่ค่ะพี่นิด
ควรจะซื้อติดบ้านเอาไว้นะคะเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะต่อมานะคะให้เราทำการถอดหน้ากากออกนะคะแผ่นกรองอากาศ
โอ้โฮสกปรกมากเลยนะคะเนี่ยไม่น่าเชื่อมีฝุ่นเยอะขนาดนี้นะคะ
จริงค่ะพี่นิดโอ้โหฝุ่นแล้วเราสูดดมเข้าไปเนาะอันตรายเนาะ
อืมใช่ค่ะ อืม
ค่ะ ต่อด้วยแผ่นฟอกอากาศที่ชุดคอยล์เย็นนะคะถอดสายไฟ สายควบคุมการทำงานสายเซ็นเซอร์ สายมอเตอร์บานสวิง ชุดควบคุมแผงการทำงานของเครื่องปรับอากาศค่ะในส่วนนี้นะคะคุณณรงค์มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
เมื่อถอดถาด รองน้ำทิ้งสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ส่งไปข้างนอกเพื่อจะล้างมันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสะสมเชื้อโรคนะครับ แล้วก็ถ้าถาดตัวนี้มันมีสิ่งสกปรกไปอุดท่อ มันก็จะทำให้เกิดน้ำหยดในระบบปรับอากาศได้นะครับ แล้วเราจะเห็นท่อระบายน้ำทิ้งอยู่ตรงนี้ คือตรงนี้สำคัญมากก็คือว่าในการล้างเราต้องมีการเป่า น้ำแรงดันสูงเนี่ยเข้าไปอัด เพื่อทำความสะอาดสิ่งสกปรกภายในท่อนะครับท่อน้ำทิ้งตรงนี้ครับก่อนล้างแผงคอยล์เย็นนะครับ ต้องดูว่าในส่วนของแผงคอยล์เย็นเนี่ยมันมีอุปกรณ์ชิ้นส่วนอะไรที่ขวางเป็นอุปสรรคในการล้างไม่ให้สะอาดเนี่ยก็ถอดออกนะครับ ถ้าเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็อย่าให้สัมผัสกับน้ำเพราะพวกนี้โดนน้ำหรือโดนความชื้นแล้วเนี่ยจะทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสียหายได้ ก็ใช้วิธีเป่าทำความสะอาดแล้วเช็ดเอานะครับ อันนี้รวมถึงตอนถอดตัวแผ่นกรองระบบฟอกอากาศด้วยนะครับ ถ้าเป็นกระดาษนะครับลักษณะนี้ก็ใช้วิธีเป่าเอานะครับ แต่ถ้าเป็นโลหะลักษณะนี้ก็ใช้ล้างน้ำได้ นะครับ
ค่ะหลังจากเสร็จในส่วนของขั้นตอนการถอดแล้วนะคะต่อไปจะเป็นการล้างค่ะก่อนที่เราจะทำการล้างนะคะเราจะต้องป้องกันในส่วนที่ไม่ต้องการให้โดนน้ำก่อนนะคะด้วยการนำถุงพลาสติกค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะมาคลุมมอเตอร์พัดลมของคอยล์เย็นค่ะแล้วก็ใช้ผ้าใบนะคะผ้าใบที่เราเรียกว่าผ้าใบงวงช้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะติดนะคะเราการติดเนี่ยเราก็ต้องติดให้มันรัดกุมแน่นหนานะคะเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกนะคะน้ำมันกระเด็นเลอะเทอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รวมถึงถังรองน้ำทิ้งด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเครื่อง blower ค่ะมาเป่าไล่ฝุ่นและก็สิ่งสกปรกนะคะออกจากคอยล์เย็นค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดโคลนนะคะในขณะที่เราล้างด้วยน้ำค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะทำการล้างแผงคอยล์เย็นค่ะแล้วก็พัดลมกรงกระรอกนะคะด้วยปืนฉีดน้ำแรงดันสูงค่ะในขณะล้างนะคะให้ใช้มือนะคะประคองในส่วนของใบพัดลมกรงกระรอกไว้ด้วยนะคะไม่ให้หมุนค่ะเพื่อป้องกันมอเตอร์ชำรุดด้วยนะคะแล้วก็ใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะฉีดล้างท่อระบายน้ำทิ้งนะคะเพื่อไล่สิ่งสกปรกที่อยู่ในท่อออกไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตัดภาพไปที่ขั้นตอนการล้างเลยนะคะ คุณณรงค์มีข้อเสนอแนะอะไรไหมคะ
การล้างนะครับเราก็สังเกตน้ำที่มันระบายทิ้งที่ถังระบายน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ ว่ามันยังมีความสกปรกอยู่มากน้อยเพียงใดถ้ายังสกปรกมากเราก็ล้างซ้ำอีกนะครับ จนน้ำตรงนี้ใสถือว่าเราล้างสะอาดแล้วนะครับ
โอ้โห น้ำสกปรกมากเลยค่ะพี่นิด
อ๋อเออจริงด้วยเนาะอันนี้เราขอยืมภาพมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะอันนี้เครื่องนี้น่าจะไม่ได้ล้างมาเป็นปีอะค่ะ
ค่ะ <laughs>
ค่ะหลังจากล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาสู่ในขั้นตอนของการใช้ผ้าซับน้ำที่ตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ใช้เครื่อง blower ค่ะ เป่าแผงคอยล์เย็นนะคะ แล้วก็แผงไฟฟ้าให้แห้งสนิทค่ะ แล้วก็ล้างหน้ากากนะคะ แผ่นกรองอากาศ บานสวิง และถาดรองน้ำให้สะอาดเลยนะคะ จากนั้นเป่าให้แห้งเลยนะคะ แล้วก็ประกอบคอยล์เย็นกลับเข้าสู่สภาพเดิมค่ะ
ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการล้างคอยล์เย็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต่อมานะคะเรามาเริ่มที่ขั้นตอนการล้างคอยล์ร้อนกันค่ะ ถอดฝาครอบพัดลมและฝาครอบคอยล์ร้อนของแอร์ออกนะคะ ถอดใบพัดลมของคอยล์ร้อนออกค่ะ นำถุงพลาสติกคลุมมอเตอร์พัดลมนะคะ และแผงควบคุมการทำงานของแอร์ค่ะ นำ blower เป่าไล่ฝุ่นและสิ่งสกปรกออกจากคอยล์ร้อนค่ะ เพื่อป้องกันการเกิดโคลนนะคะในขณะล้างน้ำค่ะ ล้างแผงคอยล์ร้อนด้วยปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะ โดยในขณะล้างนะคะ ให้ฉีดน้ำจากข้างในคอยล์ร้อนออกไปข้างนอกนะคะ ลงในทิศทางเฉียงลงพื้นดินนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำกระเด็นโดนแผงควบคุมการทำงานค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ใช้ผ้าซับน้ำที่ตัวเครื่องค่ะ และใช้ blower เป่าแผงคอยล์ร้อน แผงไฟฟ้าให้แห้งสนิท ประกอบคอยล์ร้อนกับสภาพเดิมค่ะพี่นิด
ค่ะ จากการที่เราดูการสาธิตไปนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าขั้นตอนการล้างคอยล์ร้อนหรือว่าคอยล์เย็นเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ก็คือการที่เราจะต้องทำการล้างให้สะอาดค่ะ เป่านะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะมาประกอบนะคะ กลับสู่สภาพเดิมนะคะสำหรับการล้างแผ่นกรองอากาศนะสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ
ค่ะ
ใช้ใครทำก็ได้ลูกเต้าสามีนะคะ <laughs> ปีนขึ้นไปหยิบออกมาแล้วก็มาล้างง่ายมากค่ะ
<laughs> ค่ะ หลังจากที่ดูการสาธิตการล้างแอร์นะคะ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะคะ คิดว่ามันง่ายในการล้างด้วยตัวเองหรือไม่นะคะ หรือคิดว่าใช้บริการจากช่างล้างแอร์ อันนี้ก็ให้ผู้ชมลองพิจารณาดูเนาะ
ถ้าใครไม่สะดวกเนาะ
สำหรับค่าบริการในการล้างแอร์โดยทั่วไปอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่นิด
ที่อยู่ขั้นต่ำเลยนะคะ ก็จะประมาณ 400-500 บาทนะคะ แต่สำหรับการล้างแอร์ด้วยตนเองเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีข้อสังเกตเพิ่มเติมค่ะ คือเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการทำงานกับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ส่วนการล้างแผ่นกรองอากาศนะคะ เราก็สามารถล้าง1ครั้งต่อ2สัปดาห์นะคะ หรือว่าใครขยันก็จะล้างทุกสัปดาห์ก็ยังได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ และการล้างเครื่องปรับอากาศนะคะ จะทำความเย็นได้ดีขึ้นค่ะ ประมาณ 10-15% เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ประหยัดไฟฟ้าอย่างน้อย
ว้าว
10% ค่ะ อีกทั้งยังช่วยลดปัญหาน้ำหยดหรือว่าสิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็เชื้อโรคที่สะสมอยู่ภายในเครื่องปรับอากาศนะคะ แล้วก็ทำให้อากาศสดชื่นขึ้นนะคะ สะอาดขึ้นนะคะ มีผลต่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ สุขภาพอนามัยก็สำคัญค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายในการล้างแอร์เนี่ยนะคะก็ถือว่า400-500ก็เยอะเหมือนกันนะคะถ้ามีแอร์หลายเครื่องอย่างบ้านพี่นิดนี่มีแอร์กี่เครื่องคะ
อืม ใช่ อย่างบ้านพี่มี3เครื่องค่ะโอ้3คูณ500ก็ 1,500เนาะถ้าเราเออไม่น้อยนะ
35 1,500พี่นิด ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะซื้อเครื่องสำอางได้เยอะเลยนะ
<laughs> ค่ะเราเอาตังค์ที่จะไปซื้อเครื่องสำอาง
ไม่ใช่ <laughs> อะไรก็ไม่ใช่
ไม่ใช่เอา ไปล้างแอ ร์ <laughs> แต่ถ้าเราไม่สะดวกจริงๆเนาะก็ให้ช่างมาบริการล้างแอร์ให้ที่บ้านก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะถ้าในกรณีเราไม่สะดวกเนาะเราก็จ้างช่างได้แต่อย่างน้อยเราก็ควรที่จะมีความรู้นะคะถึงขั้นตอนการล้างนะคะว่าทำถูกต้องไหมทำยังไงนะคะจะได้ไม่โดนช่างหลอกเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะประเด็นสำคัญเลยนะคะ
อืม ค่ะแล้วหลังจากการที่เราได้รับชมขั้นตอนการล้างแอร์ไปแล้วนะคะก็สามารถสรุปง่ายๆสั้นๆเลยค่ะว่าขั้นตอนการล้างแอร์นะคะก็คือเช็คถอดล้างเป่าประกอบค่ะ
ค่ะ ค่ะเช็คก็คือการตรวจสอบสภาพการทำงานของแอร์ค่ะถอดก็คือการถอดชิ้นส่วนอุปกรณ์เพื่อให้สามารถล้างแอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะล้างค่ะล้างด้วยปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเป่าให้แห้งด้วย blower และสุดท้ายประกอบชิ้นส่วนเข้าที่เดิมค่ะพี่นิด
ใช่ค่ะง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับในวันนี้นะคะทางรายการพลังงานดีๆของเรานะคะต้องขอขอบคุณคุณณรงค์ค่ะและพร้อมด้วยผู้ช่วยที่สำหรับการล้างแอร์ในวันนี้นะคะโอกาสหน้ารายการพลังงานดีๆของเรานะคะจะมีอะไรมานำเสนอนะคะจะน่าสนใจขนาดไหนนะคะรอติดตามชมกันด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ